เห็นใน Facebook โพสต์ว่ากุ้งก้ามแดงสร้างรายได้เดือนละ50,000เกิดความสนใจบักคักเลยครับตอนนั้นได้ศึกษาข้อมูลในมือนั้นเลยซื้อมานี่600 บาทครับมือนั้นได้กุ้ง30 ตัวแต่ว่าภายในคืนนั้นนะกุ้งนี่ไตออกเบิดครับหมื่นผมไปซื้อมาอีก1,000เริ่มต้นจากกะละมังแค่3ใบครับบัดนี้เริ่มไข่บัดนี้หลังจากนั้นก็ได้ลูกกุ้งเด้ผมก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของผมก็มีคนมาถามซื้อบาทนี่เป็นจุดเริ่มต้นได้ขายแล้วครับบัดนี้ออเดอร์แรกนี่ขายได้10,000ได้กำไร 5,000 เลยดีใจบักคักครับนั่นแหละครับคือครั้งแรกณปัจจุบันฟาร์มเนี่ยค้าขายกับคนจีนโดยตรงเลยครับสัก 90% แล้วที่นี่เนี่ยกุ้งเฮาตอนเนี่ยจะบ่เพียงพอในความต้องการของลูกค้านะครับผมนี่หนึ่งมาตรฐานต้องได้ความซื่อสัตย์ต้องมีนี่แหละครับคือจุดขายของเฮากุ้งเฮาคุณภาพลูกค้าก็ติดใจอยากสั่งซื้อกับเฮาตลอดถ้าเลี้ยงเล่นๆมันก็ได้แบบเล่นๆนั่นแหละครับถ้าเลี้ยงแบบจริงจังตั้งใจ มันสามารถสร้างรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตของคุณนี่ดีขึ้นแน่นอน นี่แหละครับคือข้อดีของกุ้ง เราเลี้ยงกุ้งกุ้งเลี้ยงเรา เดือนหนึ่งรายได้พีคๆนี่ประมาณ 500,000 ครับ